สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วกับรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ภาษาพาที บทที่ เก้า คิดไปรู้ไป ครูผู้สอน ครูวีรยุทธ์อัครผลครับ บทที่ เก้า คิดไปรู้ไป บทนี้ขอบอกเล่ากีฬาเก่าแต่นานมา ทั่วโลกส่งผู้กล้าเข้าแข่งขันประชันชัย คำมีทัณฑฆาตแสดงอำนาจกักเสียงไว้ ฟังอ่านเรื่องอะไรเราต่อได้ใจความดี สวัสดีค่ะ เสียงแม่รับโทรศัพท์ ตกลงค่ะ เชิญเลยค่ะ เมื่อวางหูโทรศัพท์ เสียงแม่เรียกหาผมทันที แม่น คุณแม่ของป๊อกโทรมาบอกว่าป๊อกจะมาหาช้าหน่อย เพราะรถเสีย ไม่เป็นไรอยู่แล้ว ป๊อกอยู่ที่ทาวน์เฮาส์ไม่ไกลจากบ้านของผม ผมรอได้เสมอสำหรับป๊อกเพื่อนรัก ป๊อกเป็นเด็กพิเศษที่เรียกว่าออทิสติก ป๊อกไม่ค่อยสบตาคนเวลาพูด ชอบอยู่คนเดียว บางครั้งก็หัวเราะโดยไม่มีสาเหตุ เราต้องพูดประโยคสั้นๆ ถ้าพูดยาวเขาจะไม่เข้าใจ ป๊อกเล่นเปียโนได้เก่ง มีความจำเป็นเลิศ พวกเพื่อนๆรักป๊อกกันทั้งนั้น เพราะเขาไม่เคยแกล้งใคร เสียงรถมอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าบ้าน ผมวิ่งไปรับจดหมายจากบุรุษไปรษณีย์ ยังไม่ทันกลับเข้าบ้าน รถแท็กซี่มิเตอร์คันหนึ่งแล่นมาจอดข้างๆผม คุณแม่ป๊อกมาส่งป๊อก เพราะรถยังซ่อมไม่เสร็จ ผมนัดป๊อกให้มาทำรายงานเรื่อง กีฬาโอลิมปิก เราต้องค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต ป๊อกเข้าเว็บไซต์ต่างๆ ได้เก่งมาก พิมพ์คล่อง คุณแม่ของป๊อกยังสอนให้ส่งอีเมลไปคุยกับพี่สาวที่สหรัฐอเมริกาด้วย แม่เตรียมแซนด์วิชและน้ำให้พวกเขารับประทาน แม่บอกว่าท้องอิ่มแล้วสมองจะได้แจ่มใส ทำงานคล่อง ตอนนี้เราพร้อมที่จะทำงานด้วยคอมพิวเตอร์ ป๊อกนั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ เข้าเว็บไซต์และคีย์ข้อมูล ประวัติโอลิมปิก ตามที่ผมบอกรอเพียงชั่วครู่ ข้อความยาวเหยียดปรากฏที่หน้าจอ ถ้าจะอ่านจากหน้าจอแสงสว่างจ้าเกินไป คงจะทำให้ปวดตา พริ้นท์เลยป๊อก จะได้อ่านสะดวก ผมบอกป๊อก แล้วเราทั้งสองคนก็นอนกลิ้งที่พื้นอ่านข้อมูลที่ค้นมาได้ รอบตัวมีกองหนังสือพิมพ์หลายฉบับ ซึ่งมีทั้งภาพข่าวและข่าวการแข่งขันกีฬา ผมและป๊อกเพิ่งจะรู้ว่าการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกนี้ ได้จัดให้มีขึ้นเมื่อ หนึ่งพัน ปีก่อนคริสต์ศักราช บนยอดเขาโอลิมปัส แคว้นอีลิส ประเทศกรีซ นักกีฬาต้องเป็นผู้ชายและต้องเปลือยกายเข้าแข่งขันเพื่อประกวดความสมส่วนของร่างกาย กีฬานี้ให้เข้าชมได้เฉพาะผู้ชายเท่านั้น ต่อมาอีก สามร้อย ปี การแข่งขันกีฬาได้ย้ายลงมาจัดที่เชิงเขาโอลิมปัส คราวนี้ผู้แข่งขันสวมกางเกง จึงเปิดโอกาสให้ผู้หญิงเข้าชมได้ แต่ไม่อนุญาตให้เข้าแข่งขัน กีฬาที่ถือว่าเป็นการแข่งขันประเภทกรีฑาครั้งแรกคือ การวิ่ง กระโดด มวยปล้ำ พุ่งแหลน และขว้างจักร ผู้เข้าแข่งขันจะต้องเล่นทั้งห้าประเภท รางวัลที่ผู้ชนะได้รับคือ มงกุฎที่ทำด้วยช่อใบมะกอก และได้รับเกียรติให้เดินทางท่องเที่ยวไปทุกรัฐ การแข่งขันจะจัดเป็นประจำทุกสี่ปี การแข่งขันดำเนินมาเป็นเวลา หนึ่งพันสองร้อย ปี แล้วยุติไปนาน มารื้อฟื้นใหม่ใน คอ ศอหรือเรียกว่าคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก ตรงกับพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า นอกจากนั้นทางคณะกรรมการโอลิมปิกยังได้จัดให้มีการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกสำหรับคนพิการ ที่เรียกว่าพาราลิมปิกเกม ในคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ หรือตรงกับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม เป็นต้นมา ซึ่งนักกีฬาไทยสามารถพิชิตเหรียญทอง เหรียญเงิน และเหรียญทองแดง มาครอบครองได้เช่นกัน เราช่วยกันสรุปเรื่องราวจนเสร็จ ป๊อกมีหน้าที่ที่จะต้องพิมพ์รายงาน แล้วพริ้นท์อีกครั้งเพื่อติดภาพจากหนังสือพิมพ์แล้วทำรูปเล่ม แม่น ขอแฮนด์ไดรฟ์เซฟข้อมูล ป๊อกพูดสั้นแต่ได้ใจความ ดีที่ป๊อกเตือนเผื่อมีการแก้ไข จะได้ไปทำต่อที่โรงเรียน เอ้า หนุ่มๆ หยุดได้แล้ว มากินอาหารกันก่อน เที่ยงแล้ว เสียงแม่ดังมาจากในครัว ของอย่างนี้ช้าไม่ได้ ผมกับป๊อกรีบกระโดดไปทันที เมนูวันนี้สุดยอด เป็นของโปรดของเราทั้งสองคน มีสลัดมักกะโรนีผัดใส่แครอท แต่ป๊อกต้องเหยาะซีอิ๊วนิดหน่อย ส่วนของหวานมีให้เลือกมากมาย แล้วแต่ใครจะชอบอะไร เฉาก๊วย คุกกี้ เค้ก ช็อกโกแลต ไอศกรีมเยลลี่ เราทั้งสองคนเอามือลูบท้องอย่างมีความสุข เสียงแม่พูดว่า เดี๋ยวแม่จะไปจ่ายตลาด ใครอยากกินอะไรอีกไหม แม่คงถามไปอย่างนั้น ไม่คิดว่าจะได้คำตอบ แต่ผิดคาด เย็นตาโฟ เต้าฮวยครับ เสียงผม พิซซ่า เฟรนช์ฟรายครับ เสียงป๊อก เออ เสียงแม่ลมขึ้น เมื่อแม่ออกไปแล้ว ผมและป๊อกมองหน้ากันและหัวเราะ ผมบอกป๊อกว่า วันนี้ฝรั่งมาเองนะ ป๊อกทำหน้างง ผมจึงต่อไป พูดต่อไปว่า ก็เราพูดภาษาต่างประเทศตั้งมากมายไงล่ะ ไทยคำฝรั่งคำไงล่ะ ป๊อกพยักหน้าหงึกๆ ผมก็ไม่ทราบว่าป๊อกเข้าใจหรือเปล่า เพื่อนๆล่ะครับ เข้าใจที่ผมพูดไหมครับ มาดูอธิบายเพิ่มเติมความรู้ คำที่มีเครื่องหมายทัณฑฆาต หรือเราเรียกกันว่าตัวการันต์ อ่านคำที่มีเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับ หรือตัวการันต์กำกับนะครับ ตัวอย่างชุดที่หนึ่ง โทรศัพท์ ประดิษฐ์ ประสงค์ พิสูจน์ ไปรษณีย์ หนังสือพิมพ์ ซีเกม คริส คอมพิวเตอร์ คีย์ ปริ้นท์ แซนด์วิช มิเตอร์ เว็บไซต์ อินเทอร์เน็ต ปาล์ม ฟอร์ม ศาล เครื่อง คำที่มีเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับพยัญชนะจะไม่ออกเสียงพยัญชนะตัวนั้นนะครับ ชุดที่สอง ดวงจันทร์ วิทยาศาสตร์ เวทมนต์ สุราษฎร์ธานี ถ้ามีพยัญชนะซึ่งไม่ใช่พยัญชนะสะกด อยู่ข้างหน้าพยัญชนะที่มีเครื่องหมายทัณฑฆาตหรือตัวการันต์กำกับ ก็ไม่ออกเสียงพยัญชนะที่อยู่ข้างหน้านั้นด้วยนะครับ ชุดที่สาม บริสุทธิ์ เปรมปรี กาฬสินธุ์ พืชพันธุ์ ถ้ามีสระอยู่ที่พยัญชนะที่มีเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับ ก็ไม่ออกเสียงพยัญชนะและสระตัวนั้นด้วยครับ เป็นไงบ้างครับนักเรียน สำหรับเครื่องหมายทัณฑฆาตหรือเราเรียกกันว่าตัวการันต์ เคยเขียนผิดและเขียนถูกกันใช่ไหมล่ะครับ อย่าลืมหัดอ่านบ่อยๆ และจำการเขียนให้ถูกต้องด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ